ข้าพเจ้าเดชฤทธิ์ เป็นสายโลหิตเริงชัย แม่พวงระยา ก็เอาใจ คิดฝักใฝ่ แอบแฝง ผมมีพี่คนละแม่ ไม่เคยแคร์ว่าเป็นญาติเหมือนเป็นศัตรู กับชูชาติคอยหาโอกาสไปแกล้ง หนูมีแม่พวงระยา คอยช่วยอิจฉา อีกแรง ฮาหนูเนี่ยนะ ฮามีนามว่าฮาเดชฤทธิ์ด้วยล่ะฮามีพ่อ ชื่อว่าฮาขุนพลเลิงชัย มีแม่ชื่อว่าพวงระยะ ฮาหนูว่ามีพี่อยู่สองคนฮาแต่หนูว่าเกลียดมันมากเลย จะหนูว่าเกลียดไอ้ธงชาติมากเลย พ่อแม่บอกว่าไอ้ธงชาติเนี่ย มันไม่ใช่ลูกแม่มันเป็นลูกติดของพ่อเลิงชัย และทุกวันพระแม่พวงระยาก็สั่งให้หนูเนี่ยฮาเดชฤทธิ์เนี่ยก็ลงไปแกล้งไอ้ธงชาติทุกวันเลยนี่ก็ได้เวลาแล้วที่หนูว่าเดชฤทธิ์จะต้องไปถ้างั้นไปเลยดีกว่า เรียมเคยรำดูหรือมาทำใจน้อย แชมป์มุสามาคอยเนื้อก้อยตั้งหลายนาทีคู่อื่นเข้ามาหัวคำคู่รำแชมป์ไม่มีสาวใดว่างแฟนขอเดินเกี่ยวแขนกับแชมป์หน่อยสิ แฟนเคยมีเดี๋ยวนี้เขามีแฟนใหม่ เราก็ขาดคู่ใจสาวใดไม่มีผูกพันเสื้อดอกก็แฟนผู้ใหญ่ เสื้อลายก็แฟนกำนันเสื้อแดงแฟนใครรักแชมป์ได้ไหม แม่ช่ออันชัน เรียมเคยลำดูหรือมาทำใจน้อย แชมป์มุสามาคอยเนื้อก้อยตั้งหลายนาทีคู่อื่นเข้ามาหัวคำคู่รำแชมป์ไม่มีสาวใดว่างแฟนขอเดินเกี่ยวแขน กับแชมป์หน่อยสิ แฟนเคยมีเดี๋ยวนี้เขามีแฟ นใหม่ เราก็ขาดคู่ใจสาวใดไม่มีผูกพันเสื้อดอกก็แฟนผู้ใหญ่ เสื้อลายก็แฟนกำนันเสื้อแดงแฟนใครรักแชมป์ได้ไหม แม่ช่ออัญชัน
อยากรำไง
น้ำหนูชื่อธงชาติ เป็นทายาท เริงชัย พ่อเขาไป มีเมียใหม่ มหาภัย เปิดเผย จะดูทั้งแม่ พวงระยา ก็ อิจฉาหนู ทุกชนิด
มา
ส่วนไอ้ น้องชายเดชฤทธิ์ มันก็ ไม่คิด อยู่เฉยพอธงชาติหวังทำดีแม่เขา ก็ตีก็ด่า แกลำลุก อยู่ ทุกเวลา หนูไม่กล้า เจย แต่ มีน้อง นิตยา คอยเมตตา อยู่ บ้าง ที่รักเรา เข้าข้าง ไม่เหยียบย่าง เยาะเย้ยพ่อ ไปทำงาน ในวังหลวง
เสียงดีจังเลย
ไม่คิดเป็นห่วงลูกเลย พี่ทอง มาดูเลยพี่
พี่มีร้องไหมอ่ะ น้องควรสิ
พี่ธงชาติอาหารเช้า
อ้าว นิตยา
น้องเอาข้าว มาให้
โอ้โห
โอ้โห
แม่กับน้องใจร้าย
ข้าว
ข้าว
ไม่เห็นใจ
น่ากินนะพี่
เออ
พี่เลย
ไอ้
นิต
ข้าว
ยาเป็น
เคยเห็นเปล่า
กำลังใจ
เคยเห็นไหมพี่
ให้พี่บ้างนิดหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
คันจะมา บ่อยๆ
นั่นน่ะ
แม่เขาคอยมาเบก น้องเห็ พี่ธงชาติ แล้วอนาถ ในใจ น้องเลยนำอาหาร มาให้ ทั้งกินไอ ระหาย จะหยิบช้อนป้อนให้ชิม
กลิ่นหอมน่าดูเลย
เขาจะป้อนมึง
กินให้ อิ่มไปเลย
เดี๋ยวพี่กินนะ
พี่
น่าจะมีกลับไปสักหน่อยเนาะ เอ้ย
เดชฤทธิ์ เดชฤทธิ์ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยพี่ทองชาติทำงานมาทั้งวันแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยให้พี่ทองชาติกินเถอะนะจ๊ะ
กินข้าว โอ้โห
จ้า
จะกินได้ยังไงอ่ะ ทำงานมาเกี่ยวอะไรกับกินข้าวหรอ
นี่เดชฤทธิ์แต่แหละไม่ต้องกิน วันๆน่ะทำอะไรบ้างหรือเปล่าเอาแต่แกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้เขาตัวเองแหละไม่ต้องกิน
นี่ถอยไปก่อนเลยพี่นิตยา ถอยไปเลยเดี๋ยวจะฟ้องแม่นะ เฮ้ย ให้ธงชาติ
ว่าไงเดชฤทธิ์
เอามึงทำงานเสร็จหรือยังวะ
อ๋อ วันนี้พี่เดช วันนี้พี่นะทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเดชฤทธิ์ทั้งกวาดบ้าน
มึงทำอะไรมั่งวะ
ถูบ้านรดน้ำต้นไม้พี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งวะ
ขาดอะไรอะเดชฤทธิ์
เช็ดบ้านมึงเช็ดยังวะ
อ๋อเช็ดบ้านนะพี่เช็ดเมื่อวานแล้ว
เช็ดเมื่อวานแล้วอืม เออเฮ้ยอันนี้มึงไม่มีงานทำแน่ใช่ไหม
พี่ไม่มีงาน
เดชฤทธิ์
มึงว่างเฮ้ยมาต่อยกับกูไหม
ทำ
เดชฤทธิ์
อะ
ต่อยกูไหม
เออต่อยกูไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอามึงตัวใหญ่
แมวเดชฤทธิ์
มึงไม่ต้องยุ่งเลยป๊อต
อย่ามาชวนพี่เล่นอย่างนี้เลยพี่ไม่ชอบ
เฮ้ย มึงจะต่อยกับกูไหมเนี่ย
พี่ไม่ต่อย
ไม่ต่อยหรอกกูต่อยมึงเอง
เดชฤทธิ์ เดชฤทธิ์ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ถอยไปเลย
พี่ธงชาติ
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถ้าเดชฤทธิ์ต่อยพี่แล้วพอใจแล้วน้องก็กลับขึ้นเรือนไปเถอะน้อง
เฮ้ย
อย่ามามีเรื่องกับพี่เลย
เฮ้ยไอ้ธงชาติ อันนี้มึงไล่กูเหรอไอ้ธงชาติ
พี่ไม่ได้ไล่เดชฤทธิ์
พี่ธงชาติ เดชฤทธิ์
เดชฤทธิ์
ทำไมวะ
พี่เจ็บแล้วนะเดชฤทธิ์ ขึ้นบ้านไปเถอะน้อง เดี๋ยวถ้าแม่เห็นนะแม่ตีพี่แน่เลยเดชฤทธิ์
อ๋อเดี๋ยวก่อน ให้ธงชาติอันนี้มึงจะต่อยกูไหมเนี่ย
ธงชาติ
พี่ไม่ต่อย
ไม่ต่อยหรอกกูต่อยมึงอีกทีก็ได้
รัด
พี่ธงชาติ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้เดชฤทธิ์
เดชฤทธิ์
โอ้ย
เดชฤทธิ์
เฮ้ย โอ้
ไงพี่
ฮะ
เลือดโอ้ย
เฮ้ย
เดชฤทธิ์
โอ้ย
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยไอ้ตรงชาติมึงทำหน้ากูแตกกูจะฟ้องแม่กูแม่แม่โอ้ย
เดชฤทธิ์
โอ้ย
พี่ไม่ได้ตั้งใจเดลิส
ตายแล้ว เดนิสมีเรื่องอะไรกันขึ้นลูก
พี่ธงชาติ
เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นลูกบอกแม่สิ
ไอ้ธงชาติทำหน้าหนูแตกแม่
ไม่ได้ทำนะแม่
อะไรนะ ไอ้ธงชาตินี่ไอ้จันดานมึงทำไมฮะทำหน้าลูกกูแตกแล้ว
แม่จ๋า แม่
นี่
พี่ธงชาติเขาไม่ผิดนะจ๊ะแม่จ๋า
นี่นิตยาไม่ต้องยุ่งเลยดิเดินอีกคนหนึ่งของเราอะทำไม
ธงชาติไม่ได้ทำนะแม่
จะไม่ได้ทำได้ไงมึงเห็นไหมหน้าลูกกูเป็นอะไร
ใช่
หน้าลูกกูแตกนี่มึงทำลูกกูใช่ไหมฮะไอ้สันดานทำไมทำไมฮะ
แม่ แม่จ๋า พี่ธงชาติไม่ผิดนะจ๊ะแม่
นี่นิตยา
แม่
แม่บอกแล้วไงอย่ามายุ่งไม่ต้องยุ่งถอยไปเลย
แม่
ทำไม
ธงชาติไม่ได้ทำนะแม่
มึงอิจฉาลูกกูใช่ไหมที่มึงทำหน้าลูกกูแตกเนี่ย เพราะมึงอิจฉาลูกกูใช่ไหมฮะ
เปล่าแม่ แม่จ๋า
มึงอิจฉาลูกกูใช่ไหมทำไมฮะ
พี่ต้องมอง ต้องมองช่วยธงชาติด้วย
เนี่ย
แม่ตีธงชาติพี่ต้องมอง
โอ้ ได้ เดี๋ยวพี่จัดการให้
แหมไอ้ธงชาติดูสิไปหลบหลังไอ้ต้มมอง แล้วมึงคิดว่าไอ้ต้มมองเนี่ยจะช่วยอะไรมึงได้เหรอกูจะบอกให้นะทั้งบ้านเนี้ยน่ะ ก็ไม่มีใครหยุดกูได้หรอกมึงถอยไปเลยต้มมอง
อ่ะถ้าหนูไม่ถอยออกแม่
ทำไมถ้ามึงไม่ถอย
อ่ะ
ไม่ต้องยุ่งมึงถอยไปเลย
ก็ แอะ ถ้าหนูไม่ถอยอ่ะก็แม่มาถึงไม่พูดพร่ำรำเพลงไม่ถามว่าใครผิดใครถูกมาถึงแม่ก็ตีแต่ตรงชาติมันไม่ถามว่าใครผิดใครถูกเลย
ทำไม กูพอใจจะตีมันตอนไหนก็ได้มึงไม่ต้องเสือกถอยไปเลย
ไม่ถอย
กูบอกให้มึงถอยไง
ไม่ถอยอ่ะ
อ๋อ นี่มึงอยากจะลองดีกับกูใช่ไหมต้องมอง
ใจเย็น โอ๊ย
พี่ตุ้มมอง พี่ตุ้มมอง
อะไร
แม่ตีหัวพี่ตุ้มมองแตกเลยจ้ะพี่
น่ะ
อืมมันจะแตกได้ยังไงล่ะมันตีหลอก
ไม่ต้องกลัวลูก ตายแล้วลูกหนู
ก็ดูสิพี่เลือดไหลเต็มเลยนะพี่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกดูสิ นี่อย่าถอยมานี่ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
มอง
ไอ้พวกไพ่สะทุน
ๆเออ
ทำไม
เลือด
มึงจะทำไม
อืม อีพวง มึงทำหัวกูแตก มึงตาย
โอ๊ยตายแล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้น อ๋อ
พวงมึงตาย
ตุ้มมอง
ตายมึงอย่าอยู่รอบๆ
ตุ้มมองโอ้คิดจะทำร้ายแม่ทำร้ายแม่ทำร้ายแม่ใช่ไหม
พ่อ มาถึงไม่พูดพร่ำรำเพลงมาถึงก็ตีเอาตีเอาไม่ถามใครผิดใครถูกเลย
คุณพวงคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ถ้าคุณพี่มาช้ากว่านี้นะพวกต้องตายแน่เลยค่ะ
ไหนคุณพวงเล่าให้ผมฟังสิ ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นตุ้มมองมันทำอะไรฮะ
คุณพี่คะ ยานี่เสียใจที่สุดเลย ยาน่ะเป็นแม่ของพวกเขาแท้ๆแต่พวกเขาน่ะสิคะ ไม่เห็นความดีความชอบของยาบ้างเลย วันนี้นะคะคุณพี่ ยานะเห็นว่าตาธงชาติก็ทำงานเหนื่อยก็เลยให้นิตยาน่ะเอาข้าวมาให้ธงชาติกิน แต่ต้องมองเลยสิคะ ไม่รู้ว่ามาจากไหน มาแย่งข้าวตาธงชาติกินค่ะคุณพี่
โอ้โหนี่ไอ้ไอ้ตุ้มมงแย่งข้าวธงชาติกิน
ถูกค่ะคุณพี่
ตุ้มมง
ฮะ พ่อ
อ๋อเดี๋ยวนี้แย่งข้าวน้องกินใช่ไหม
พ่อ พ่อจ๋าโอ๊ย
แย่งข้าวน้องแย่งข้าว
โอ๊ย โอ๊
แย่งข้าวน้องใช่ไหม
ยโอ๊ย โอ้ยมาถึงไม่พูดพร่ำรำเพลงเลยมาถึงก็ตีตะกูตีตะกูไอ้พรุ่งนี้กูไม่ไปโรงเรียนแม่มแล้ว
นี่ ตุ้มมง นี่มึงยังไม่ออกจากโรงเรียนอีกหรือไงฮะ
อ่ะถ้าหนูรักโรงเรียน
รักโรงเรียนก็ต้องเรียนให้จบ
เออ
แล้วรีบออกจากโรงเรียน
อ่าหนูหนูไม่อยากออกหรอกพ่อ
ทำไมวะ
ถ้าหนูติดพันคุณครูด้วย
ดูสิโตจนป่านนี้จุกยังไม่หลุดจากหัวเลย
ก็พ่อไม่ตัดให้หนูเอง อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหน
ครับ
และเท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณพี่
ไงต่อจ๊ะ
ยาก็เลยบอกว่าตุ้มมองหนูน่ะโตแล้วให้น้องมากินก่อนสิลูกน้องมาทำงานเหนื่อยหนูน่ะไปหากินในครัวเอาก็ได้ แต่ตุ้มมองไม่ฟังยาค่ะโดนสิกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยแล้วยังด่ายาว่าตอแหลอีกค่ะคุณพี่
อ่าพ่อพ่อจ๋า หนูไม่ได้ด่าแม่ตอแหลเลยนะ เขาว่าตอแหลเขาเองต่างหากล่ะ
นี่
ด่าน
ไอ้ตุ้มมองนี่มึงกล้าด่าแม่อย่างนี้เชียวเหรอฮะกล้าด่าแม่เหรอกล้าด่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กล้า กล้าด่าแม่เหรอ
โอ้ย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 เจ็บ
คุณพี่ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด่ายาตอแหลนะยาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะยารับได้ค่ะคุณพี่แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณพี่ มันยังบีบคอยาอีกทั้งตายเลยค่ะคุณพี่
อ้าว
บีบคอ
บีบคอแล้วตายเลยค่ะ
คุณยา ตุ้มมอง
ครับ
มานี่เลยทำไมพ่อไม่อยู่บ้านคิดจะฆ่าแม่คิดจะฆ่าแม่จะฆ่าแม่
โอ้ย โอ้ยโอ้
จะฆ่าแม่ใช่ไหม
ย หนูไม่ได้ทำ
คุณพวง
ถ้าคุณพี่มาช้ากว่านี้นะคะยาน่ะต้องตายแน่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะเรื่องชัยกลับมาแล้ว นี่ ตุ้มมอง
นั่ง นั่งไม่ได้
ทำไม
ตึงตูด
เอางี้กัน ในฐานะที่พ่อ เป็นหัวหน้าครอบครัว พ่อต้องมีความยุติธรรมพ่อจะไม่ฟังความข้างเดียว ไอ้ครั้นที่พ่อจะเข้าข้างเอง เดี๋ยวแม่เจ้าก็จะหาว่าพ่อน่ะลำเอียง ส่วนคุณพวง ถ้าไอ้ครั้นที่ผมเนี่ยจะเข้าข้างคุณ เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะนินทาเอาได้ ว่าผมน่ะ
เจ็บไปหมดเลย
หลงเมียจนไม่สนใจลูก เดี๋ยวพ่อจะถามเรื่องที่มันเกิดขึ้นภายในบ้าน ว่ามันเกิดขึ้นยังไง ธงชาติ
ครับพ่อ
เจ็บ
เจ้าเล่าให้พ่อฟังได้ไหมลูกว่าเรื่องเป็นยังไงฮะ
ผมว่าพ่อ ถามคนอื่นดีกว่าครับพ่อ
พ่อ
ไม่ต้องเล่าเลย
เจ็บ
ฉันนอน
แล้วใครบ้างในนี้ ที่จะพอเล่าให้พ่อฟังได้ฮะว่าเรื่องเป็นยังไง
ฮะหนูครับพ่อฮะหนูนี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลยครับพ่อ
อ้าว
นี่หนูรู้เรื่องหมดเลย
มาสิลูกเดชฤทธิ์ไหนจะเล่าให้พ่อฟังสิ
ฮะนั่งก่อนนะนั่งก่อน
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะมันเป็นมายังไงฮะ
ฮะ
หนูนี่ก็ลูก
พ่อ
เออ
เจ็บ
เดชฤทธิ์ไอ้หนู
อยู่เฉยเลยตุ้มมง
ไอ้หนูน่ะเป็นลูกแม่ใช่ไหมลูกอ่าไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้นะลูกนะโค้งมาให้แม่ถูกที่สุดเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก
โอ้โหจริงนะแม่
ตกลงไหมลูก
ฮะเดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยว
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
อยู่เฉยเลยตุ้มมงเดี๋ยวผิดอีกก็เดี๋ยวโดน
ฮะนี่นะพ่อ
ไม่ต้องสะอื้นเลยมึงอ่ะ
ฮะเวลาพ่อเนี่ยนะ ออกไปในเมือง ฮะแม่พวงอายะเนี่ยฮะเป็นใหญ่เลย ฮะแม่พวงอายะเนี่ยนะฮะสั่งว่า ให้ให้ไอ้ธงชาติเนี่ยนะฮะทำงานทุกอย่างในบ้านเลยไม่ต้องให้ใครช่วยเลยนะฮะฮะแล้ว
หนู เมื่อไหร่จะให้แม่ถูกล่ะลูก
ฮะเดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยว ฮะทำงานทุกอย่างในบ้านเลย โดยไม่ให้ธงชาตินี่ฮะกินข้าวเลยนะพ่อ
ไม่ให้ธงชาติกินข้าวเลยเหรอลูก
ใช่อะพ่อ
เออ
ฮะและฮะแล้วแม่พวงระยะเนี่ยนะฮะยังสั่งให้ฮะหนูเนี่ยนะ ฮะมาแกล้งไอ้ธงชาติฮะทุกวันเลยพ่อ
แม่เจ้าสั่งให้มาแกล้งธงชาติทุกวันเลย
ใช่อะพ่อ
หนู เมื่อไหร่แม่จะถูกล่ะลูก
เดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยว ฮะแล้วหนูเนี่ยนะฮะลงมาแกล้งไอ้ธงชาติ ฮะนี้ฮะหนูต่อยผิด ลงไปโดนไม้ ฮะหน้าหนูแตกฮะแม่มาไม่พูดพร่ำรำเพลงเลยตีธงชาติใหญ่เลยพ่อ
จริงเหรอลูก
จริงครับพ่อ
แล้วไงต่อ
นี่นี่ยังไม่พอ ฮะพี่ตุ้มมงมาห้าม ฮะแม่พวงระยะ ฮะมาใช้ไม้ฮะตีหัวพี่ตุ้มมงแตกเลยพ่อ
จริงเหรอลูก
จริงพ่อ
เออเออหนู หลายโค้งเลยนะลูกนะยังไม่ถึงอีกเหรอลูก
จิบผายบอกเดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวอ่ะรีบจังเลย
ขอโทษลูกแม่ขอโทษนะลูกนะ
โธ่ ตุ้มมองลูกพ่อ
พ่อ
เจ็บตรงไหนไหมลูก
เราดีๆมาก
ตุ้มมง พ่อขอโทษนะลูกนะ
พ่อ
พ่อตีผิดไป
พ่อ พ่อตีไม่ผิดหรอกพ่อตีถูกทุกทีเลย
เธอเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าลูก
เจ็บเจ็บตัว เนี่ยพ่อรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าใครผิดใครถูกอ่ะ
ตอนนี้พ่อรู้หมดแล้วลูก
ถ้างั้นนะพ่อก็ต้องไปจัดการแม่หนูเลยไม่งั้นนะเดี๋ยวหนูจะหาว่าพ่อเนี่ยเป็นคนหลงเมียกินน้ำแช่จะ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก นี่ คุณ
คุณพี่ค่ะคุณพี่ แหมวันนี้คุณพี่กลับมาจากราชการเหนื่อยๆใช่ไหมคะคุณจะหน่วยหน้าดูเลยคุณพี่คะเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยววันนี้คุณพี่จะทานอะไรคุณพี่บอกยานะคะเดี๋ยวยานี่จะไปจ่ายตลาดให้เองเลยแกงส้มแกงส้มของเจ้าคุณพี่เอาไหมคะ
แกงส้ม
ปลาเค็มปลาเค็มทอดของชอบคุณพี่ยาจำได้ค่ะคุณพี่ไม่ต้องพูดคุณพี่ไม่ต้องพูดค่ะยาทำให้กับคุณพี่
ไข่ชะอมด้วยนะ
โอ้โห
คุณพี่อยู่เฉยๆนะคะคงจะเหนื่อยหน้าดูเลยอะค่ะ
คืนนี้กันอีกแล้ว ท่านผู้ฟัง
เอาอีกแล้ว
จงนั่งลงใหม่
คุณพี่ไม่ต้องพูดนะคะ
จำผมได้ไหมนักเล่า นิทานเล่าแทรกภาษิต อดีตการ
หาจัดการหน่อย
ให้ท่านวิจารณ์ กันตามสบายมีครอบครัวหนึ่ง ไม่ยากไม่จนมีบุตรหลายคน ทั้งหญิงและชายแต่มาหลงเมียซะแล้ว หลังลาย
ตุ้มมง เจ้าด่าพ่อทำไมอะลูก
หนูไม่ได้ด่าพ่อ
เจ้าไม่ได้ด่าพ่อ
หนู หนูหนูหันไปจ้ะพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูกนะ
หนูพ่อต้องจัดการนะ
นี่คุณพวง เมื่อยามที่ผมเนี่ยไปทำธุระภายในเมือง ผมฝากลูกๆไว้ให้คุณดูแล คุณก็ต้องดูแลลูกให้ดี คุณทำแบบนี้มันไม่ถูก เอาละกัน นี่คุณพวงผมนะไม่อยากจะให้เรื่องมันใหญ่โต ให้มันจบๆไปทางที่ดีแล้วคุณน่ะ น่าจะไปขอโทษตุ้มมงเขาซะ นะ ผมขอละ
อะไรนะคุณพลเรืองชัย จะให้คนอย่างอีโพนยาเนี่ย ไปขอโทษเด็กเมื่อวานสิไอ้ตุ้มมงเนี่ยเหรอ ดูสิ เด็กกระโปรงลอยอย่างมันเนี่ยเหรอให้คนอย่างฉันไปขอโทษ เมยซะเถอะค่ะไม่มีวันหรอก
นี่คุณพวงคุณฟังผมนะ คุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ แต่ตอนนี้นะ คุณเป็นเมียของผม คุณก็ต้องทำตามกฎของครอบครัว ผมบอกให้คุณไปขอโทษ คุณก็ต้องไปขอโทษตุ้มนงตุ้มมงมันซะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ขอโทษ คุณพลเดินชัย เธออย่าลืมสิ ว่าที่เธอได้ดีทุกวันนี้เพราะใคร ไม่ยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตขนาดนี้เพราะใคร ก็ไม่เพราะชายกระโปรงของอีผัวระยะเหรอ
โถ อีพวง
เฮ้ย โอ้โห ข่าวสดจากสถานีเก้าเก้าครับตอนนี้แมนยูนำเชลซี
ทนไม่ไหวแล้ว
หนึ่งศูนย์ จากคริสเตียโนโรนัลโดครับ
อยู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยทำกูเลยกูบอกเลยไง กูไม่เคยโทษ
นี่ เธอฟังใช้ดีนะ ทุกวันนี้ที่ฉันดีมาได้ ก็เพราะว่าตัวของฉันเอง ไม่ใช่เพราะว่าชายกระโปรงของเธอมาคุ้มกะลาหัวฉันอยู่หรอก
พี่นี่แหละคุณพลเลิงชัย ที่เธอได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะชายกระโปรงให้อีผัวเลยยะ
โหเพราะชายกระโปรงเธอเหรอ
ข่าวสดจากสถานีเก้าเก้า เอฟ เอ็ม ครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำเชลซี สองศูนย์ นะครับจากเวนลูนี่ครับ ตัดมาที่สถานีครับ
กลับคำพูดของเธอสมัยเลยนะ
ทำไมกูไม่กลับอ๋อไอ้นี่มึงกล้าเตะกูมึงกล้าตบกูเหรอวันนี้กูขอให้ตัวตายกับมึงไอ้คุณพลเลิงชัย
เขาจัดการนะ
เฮ้ย
โรนัลโดมีโอกาสอีกครั้งครับ
สู้เหรอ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 
ไปคน
ทนไม่ไหวแล้วทนมานานแล้ว
มีนักกีฬาบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ยังไม่สามารถทำการแข่งขันได้ มันเป็นปอบอะ
ไม่ใช่เว้ย กูจุก กูพูดไม่ออก กูด่าแม่ไอ้เลิงชัยมันแม่ไอ้เลิงชัยมันชื่ออียิปต์เว้ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ด่าแม่เลยเหรอฮะ
ทำไม อ๋อเดี๋ยวนี้มึงอยู่กับกูมาตั้งกี่ปีแต่ลูกเต้าโตแล้วเดี๋ยวนี้มึงกล้าเตะกูต่อหน้าลูกเต้ามึงไม่อายด้วยใช่ไหมมึงไม่อายคนข้างบ้านเลยใช่ไหมก็ดีมึงกล้าเตะกูก็ดีเพราะต่อไปนี้มึงกับกูเลิกกัน
เลิกเลยพ่อเลิกเลย
ไปหนู ไม่ต้องไปอยู่บ้านของมันเดี๋ยวแม่จะพาเจ้าไปอยู่กับพระเจ้าอาไม่ต้องไปอยู่กับมันหรอกไปกับแม่หรอกไป
มาลูกมาตุ้มมอง
อ่ะพ่อ
ธงชาติมานั่งกับพ่อนี่ลูก